บอกแล้วไงพี่ๆท่านใดที่ติดตามแสดงความยินดีด้วยนะมาอีกแล้วนะครับเมื่อวานเนาะ เล่นกันตั้งแต่ 6:30 นะครับบอกแล้วไงให้เน้นเชลซีแล้วก็ให้ไปมองทางด้านสอรอแรกก็มานะครับนี่ยังไม่รวมอย่างแอสตันวิลล่าคริสตัลพาเลซนะครับและตัวนอกกระแสไม่ว่าจะเป็นทางด้านบาเยิร์นมิวนิก ยูเนียนเบอร์ลินไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับนี่ยังไม่รวมนอกกระแสจ๋าๆนะอย่างทางด้านนะ มุดทางด้านอินเตอร์ตูคูนะครับไปมุดนะครับทางด้านอาแจกอัตเตอร์ดัมอย่างนี้นะและก็เนี่ยตัวเน้นหนักๆอย่างทางด้านนะครับโคดินเทียนเมื่อวานเนี่ยบอกได้คำเดียวว่านอกกระแสไม่หลุดสักคู่เลยนะครับและในกระแสก็มาทุกคู่เลยนะเอาง่ายๆว่านะครับเมื่อวานนะถ้าใครที่ ไปเอปปันยอนกับเราแล้วหลุดคู่นี้ไปเนี่ยคู่อื่นมาหมดเลยนะครับบอกแล้วไงว่าหน้าไลฟ์มันมีอะไรดีกว่าหน้าช่องเจอกันวันนี้ในไลฟ์เวลา 4 โมงเย็นนะครับเอาละวันนี้นะคู่ที่ผมหยิบยกมาให้นะในศึกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับวันนี้จะเป็นทางด้านไบรตันนะเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างนอตติงแฮมนะครับต้องบอกว่าคู่นี้นะฟอร์มตอนนี้ค่อนข้างสูสีกันมากนะครับและต้องบอกว่าช็อกโลกอย่างนอตติงแฮมนะนัดล่าสุดไปเล่นในบ้านที่แอนฟิลด์ของทางด้านลิเวอร์พูลสามารถกดลิเวอร์พูลไปได้ 1-0 นะครับแต่วันนี้ต้องบอกว่ามาเจอม้ามืดอย่างไบรตันต้องบอกว่าไบรตันเองก็ไม่ธรรมดานะครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยค่อนข้าง แหมฟอร์มขึ้นมาได้ดีมากๆนะครับแล้ววันนี้นะต้องบอกว่าไบรตันได้เล่นในบ้านด้วยนะครับถึงกระแสจะไหลไม่ค่อยดีนักแต่แนะนำมองไบรตันไว้ก่อนเลยนะครับที่ 0.75 หรือ 0.5 ถอยลงมา 91 ก็ได้เช่นกันนะครับวันนี้มีแน่ๆคือ 1 ตรงนะครับและอย่างที่บอกไปพี่ๆท่านใดไม่อยากพลาดนะวันนี้สดสวยมาก 4 โมงเย็นเราเจอกันแน่นอนเอาละวันนี้ไม่พูดเยอะเจอกันในไลฟ์ครับเอาละวันนี้ผมกรเนอร์ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ